สวัสดีครับ วันนี้ก็พามา ดูวิธีการเพาะเห็ดฟางจาก ก้อนฟางนะครับ อันนี้ก้อนฟางที่เลือกมาก็จะเป็นก้อนฟางเก่านะครับ เราก็ แกะออกก่อนนะครับ แล้วก็ ยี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 นะครับ เพื่อให้ ฟางที่มันอัดแน่นมาเนี่ย ให้มันหลวมๆหน่อยนะครับ เวลารดน้ำมันจะได้ ซึมง่ายนะครับ จะได้ซึมดีกว่านะครับ อันนี้พยายามเลือกก้อนที่เป็น ฟางเก่าครับ ถ้าเป็นฟางใหม่ก็ บางทีมันก็มียา มีอะไรอยู่นะครับ ถ้าเกิดเป็นฟางใหม่ พยายามยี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 ออกนะ ถ้าเป็นฟางเก่ามันก็พวกยาพวกอะไรมันก็จะเจือจางนะครับ พวกเคมีครับ เพราะว่าเห็ดฟางมันไม่ค่อยชอบเคมีนะครับ ก็ยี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 ออกไปนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็จะรดน้ำนะครับ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมของ ที่ว่าน้ำผมใช้อะไรรดนะครับ เราก็จะหมักอย่างนี้ทิ้งไว้ประมาณ 1 วันนะ พอเราขี้ฟางเสร็จแล้วนะครับ เราก็มารดน้ำนะครับรดให้ชุ่มนะครับ ให้เปียกให้ชุ่มเลยนะครับ ถ้าเกิดใครมีบ่อมีอะไรก็เอาลงไปแช่ในบ่อได้นะครับ เพื่อให้ ฟางมันอมน้ำนะครับ แล้วก็เราก็จะหมัก ทิ้งไว้ประมาณ 1 คืนนะครับ แล้วก็ส่วนผสมก็จะมีเป็นปูนขาวนะครับ ปูนขาวมีหน้าที่อะไรนะครับ ปูนขาวมีหน้าที่ปรับสภาพ กรดด่างนะครับ เราก็จะปรับสภาพแล้วก็ มันจะทำให้ไม่เกิดราขาวขึ้นนะครับ เลยจำเป็นจะต้องใส่ปูนขาวนะครับ เพื่อปรับสภาพฟางแล้วก็น้ำนะครับ ให้มันเป็นมีค่าความเป็นกรดเป็นด่างที่พอดีนะครับ ไม่เกิดมันจะทำให้ไม่เกิดเชื้อรานะครับ ก็ใส่ลงไปอยู่ ประมาณ 3 กำมือนะครับ ต่อน้ำ 2 กำมือก็ได้ครับ ใส่ลงไปนะครับ 2 กำมือนะครับ ต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ ต่อมาก็จะเป็น กากน้ำตาลนะครับ กากน้ำตาลแล้วก็กะเอานะครับ ก็ประมาณครึ่งกิโลแล้วกันครับ ต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ ใส่ไป เดี๋ยวเราจะมาใส่อีกรอบตอนที่เรา ทำกองแล้วนะครับ เราก็จะผสมอย่างนี้แล้วก็ใส่อีกรอบหนึ่งครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น EM นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ถือกล้องคนเดียวแล้วก็ทำคนเดียวนะครับวันนี้ พอดีไม่มีตากล้องนะครับ โอเคครับ เขย่าหน่อยนะครับ บางทีมันลงไปนอนก้นนะครับ ก็ EM ก็จะใส่ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ EM เราจะใส่น้อยกว่ากากน้ำตาลหน่อยนะครับ ก็กะเอานะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็คนครับผม คนก็ง่ายๆเลยครับ สูตรผม ลงไปคนเลย คนนะครับ ให้มันละลายดีๆนะครับ ไอ้ที่มันจะละลายยากก็คือปูนขาวครับผม เราก็คนนะครับ คนเดี๋ยวเรามาลดแปลงกันนะครับ ก็พอได้แล้วนะครับ สมเข้าที่แล้วนะครับ เราก็มาทำการลดแปลงนะครับ เอาแบบโดนสดไปเลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับผม ลดให้ทั่วนะครับ ถ้ามีกากบัวถ้ามีฝักบัวก็ใช้ฝักบัวนะครับ ฝักบัวรดมันจะทั่วกว่านะครับ จะลดให้มันทั่วๆนะครับ ถ้าเราก็ นี่ผมหาฝักบัวไม่เจอนะครับ แล้วก็ ถ้ามีฝักบัวใช้ฝักบัวใส่นะครับ แล้วลดให้ทั่วนะครับ ลดให้ทั่วแล้วก็หมักทิ้งไว้นะครับ ประมาณคืนหนึ่งครับผม ประมาณคืนหรือ2คืนก็ได้นะครับ หมักทิ้งไว้ ลดให้ทั่วนะครับ แล้วก็เอาผ้ายางดำมาคลุมนะครับ หรือว่าเป็นผ้ายางอะไรก็ได้ครับผม คลุมไว้นะครับ เพื่อไม่ให้มัน ลมมันเข้าครับ ฟางมันจะไม่แห้งนะครับ เราก็ เนี่ยผมก็หมัก เดี๋ยวก็จะหมักทิ้งไว้นะครับ อันนี้ผมโรยปูนขาวไปหน่อยนะครับ โรยปูนขาวไปหน่อยเพื่อให้ มันไม่เป็นเชื้อรานะครับ ปรับสภาพความเป็นกรดเป็นด่างนะครับ ราขาวจะได้ไม่ขึ้นนะครับ เราก็จะหมักนี้ครับ ทิ้งไว้ประมาณ1คืนถึง2คืนนะครับ คือ ไม่จำเป็นจะต้องมิดชิดมากก็ได้ครับผม คือกันลมไม่ให้มันเข้านะครับ ก็ถ้าเกิดลมไม่เข้าฟางมันก็จะไม่แห้งนะครับ เดี๋ยวไปดูไอ้ตรงที่ว่า ผมทำไว้เสร็จแล้วนะครับ ก็งอกดีอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นแปลงที่ว่าผมทำทิ้งไว้นะครับ ก็ เพาะจากฟางนะครับ ก็จะเห็นได้ว่านี่ผมเก็บไป2รอบ3รอบแล้วนะครับ นี่คือเหลือแล้ว เราก็จะมาทำกองใหม่นะครับ ก็ถือว่างอกดีอยู่นะครับ ข้างใน ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวมาดู EP ต่อไปกันครับว่าวิธีการเหยียบฟาง เหยียบก้อนฟาง เหยียบ บล็อกอย่างเงี้ยทำยังไงนะครับ อันนี้ก็บางดอกก็กำลังตูมนะครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้แหละครับ ฝากกดติดตาม EP 2 ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดู EP 2 กันครับ ข้างในก็งอกอยู่นะ มาดู EP 2 กันนะครับ ว่าวิธีการเหยียบบล็อกกับ กดบล็อกทำยังไงนะครับ แล้วก็มาดูวิธี บอกแบบไม่กักสไตล์ผมอยู่ดีนะครับทำอะไรก็จะบอกแบบไม่กักนะครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขออนุญาตปิดคลิปนะครับ สวัสดีครับ